วันนี้ผมอยู่กับหูฟัง ONIKUMA K20 RGB 7.1 ครับ เป็นหูฟังในงบประมาณ 900 บาท ที่คุณสามารถได้เสียงแบบ Virtual 7.1 Surround นะครับ มาดูกันว่าหูฟังตัวนี้จะมีโทนเสียงยังไง ดีไซน์เป็นอย่างไรนะครับ และสิ่งที่สำคัญจุดประเด็นหลักของคลิปนี้เลยครับ โปรโมชั่นเด็ดๆจากทาง Onikuma ครับ ถ้าคุณซื้อหูฟัง ONIKUMA K20 RGB 7.1 นะครับ สีดำส้มแบบนี้ คุณสามารถเข้าร่วมโปรโมชั่นของ Onikuma ได้นะครับ โปรโมชั่นจะเป็นยังไง เดี๋ยวตอนท้ายผมบอกให้ฟังครับ K20 RGB 7.1 จะมาในรูปแบบโทนสีของสีที่เป็นดำส้มครับ วัสดุที่ใช้จะเป็นพลาสติก ABS นะครับ ที่ ear cup ตรงนี้ข้างนอกจะมีไฟ RGB นะครับ เป็นตัว L แล้วมีเขียน Onikuma นะครับ ทั้งสองข้าง ไฟ RGB ไม่สามารถปิดได้และไม่สามารถปรับไฟได้ driver ครับ เป็น driver ขนาด 40 มิล ear cup เป็น ear cup แบบผ้า ข้อดีของ ear cup แบบผ้าคืออะไรครับ 1. ไม่แตกเหมือนหนัง 2. พอใส่แล้วจะรู้สึกสบายกว่าหนังเล็กน้อยครับ เพราะ feeling ของหูฟังที่ใช้ ear cup เป็นหนังเนี่ยจะเป็นเน้น feeling ที่เป็นกระชับนะครับแน่น แต่ตัวนี้จะรู้สึกใส่แล้วสบายๆหน่อย ข้อเสียของผ้าคือเรื่องของความสะอาดนะครับ ถ้ามีเศษฝุ่น เศษขนม มันทำความสะอาดยากนิดหนึ่งนะครับ ไมโครโฟนนะครับสามารถพับขึ้นพับลงได้และมี noise cancellation ก็คือตัดเสียงรบกวนรอบข้าง การรับเสียงเป็นแบบ omnidirectional หูฟังตัวนี้สามารถปรับความสูงได้ผ่าน headband ตรงนี้เป็น headband ที่เป็นพลาสติกนะครับ ไม่ใช่เหล็ก สามารถปรับได้ทั้งสองข้าง และตัวคาดหัวนะครับจะมีลายสกรีนนะครับ เป็นสกรีนที่เป็นเส้นสีดำเงา ก็รู้สึกถึงความมีมิติในอีกรูปแบบหนึ่ง ที่คาดหัวตรงนี้นะครับจะเป็นโฟมหุ้มด้วยผ้านะครับ ซึ่งกับการใช้งานจริงผมรู้สึกว่ามันยังไม่นุ่มพอที่จะสามารถซับกับสรีระของหัวแต่ละคนได้ หูฟังตัวนี้มี inline controller ครับ ซึ่งคุณสามารถเปิดปิดไมโครโฟนผ่านปุ่มตรงนี้ได้ และสามารถปรับ volume เสียงของหูฟังผ่านลูกกลิ้งตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน เมื่อใส่เข้าไปนะครับ การตัดเสียงรบกวนจากภายนอกอาจจะไม่ได้ตัดได้มากนะครับ เสียงของคีย์บอร์ด เสียงของเมาส์เวลาคุณเล่นเกม ก็ยังได้ยินอยู่และมาในรูปแบบของ Virtual 7.1 Surround ที่คุณสามารถได้ยินเสียงรอบทิศทาง จากที่ผมเล่นมา PUBG Valorant ก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับ ปกติผมใช้หูฟังที่เป็น 2.0 มาตลอด พอเปลี่ยนมาเป็น 7.1 Virtual Surround ผมบอกได้เลยว่ารู้สึกถึงความแตกต่างอย่างแน่นอนครับ การเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อผ่าน USB 2.0 ครับ เป็น USB 2.0 ไม่มีตัวกันสัญญาณรบกวนสายเป็น Nylon Braid Cable เป็นสายถักความยาว 2.2 เมตร สเปคของหูฟังตัวนี้นะครับ ขออนุญาตอ่านหลังกล่อง Driver ขนาด 40 มิลลิเมตร ย่านความถี่ครับ Frequency Range 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์ Impedance 32 โอห์มครับ Sensitivity SPL 108 เดซิเบล ไมโครโฟนรับเสียงแบบ Omnidirectional นะครับ อย่างที่ผมบอกไปเชื่อมต่อผ่าน USB นี่คือประเด็นหลักๆ สเปคหลักๆ ของหูฟังตัวนี้ มีอะไรไหมผมลืมบอก ไม่มีแล้ว ในเรื่องของโทนเสียงล่ะเป็นยังไง โดยปกติแล้วหูฟังในย่านความถี่ 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์จะเน้นเสียงเบสและก็เสียงกลางครับ แต่สำหรับหูฟังตัวนี้จะเน้นเสียงกลางค่อนไปทางแหลมเล็กน้อย แล้วบวกกับระบบ Virtual 7.1 Surround มันทำให้การเล่นเกมนะครับ เท่าที่ผมลอง PUBG กับ Valorant เนี่ย มันทำให้รายละเอียดของเสียงมันมีมากขึ้น และทำให้การกำหนดทิศทางของศัตรูนั้นเป็นไปได้อย่างง่ายขึ้นนะครับ แต่หลายคนอาจจะไม่ชอบ 7.1 เพราะมันหลอน หลอนจากอะไรล่ะ พอมีเสียงเท้า มีเสียงรายละเอียดที่มากขึ้น มันก็หลอนจากเสียงเพื่อนร่วมทีมนี่แหละครับ ส่วนในเรื่องของการใช้งานจริง ฟังเพลง ดูหนัง ผมรู้สึกว่าอ่ะก็ยังโอเคนะครับ ดีกว่าหูฟัง 2.0 ขึ้นมานิดหน่อย แต่บางคนอาจจะยังชอบความเป็นสเตอริโอของ 2.0 อยู่ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ ในเรื่องของเสียงไมค์เป็นยังไงเดี๋ยวผม test ให้ดูเลย ไม่มีการปรับเสียงเพิ่มเติม อันนี้คือแบบเดิมๆเลย
โอเคครับ นี่คือเสียงของไมค์หูฟัง K20 RGB 7.1 ตัวนี้ ผมจะลองพูดไปเรื่อยๆนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง ในส่วนของไมค์ผมไม่มีการปรับเสียงเพิ่มขึ้น ไม่มีการปรับเสียงลดลง ใช้เสียงแบบเดิมๆ ผมเสียบแล้วก็ test เลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเสียง ผมจะลองอีกอย่างหนึงก็คือเรื่องของการกดคีย์บอร์ดว่ามันจะมีเสียงเข้าไหม คีย์บอร์ดผมเป็น Red Switch นะครับ ได้ยินเสียงคีย์บอร์ดกันไหมครับ เสียงไม่ดังฟังชัดหรือเปล่า เบาไปดังไปอะไรยังไงก็ขอให้มันเป็นตามปกติของหูฟังแล้วกันนะครับ ผม test แบบตรงๆเลยว่าไม่มีการปรับแต่งใดๆทั้งสิ้น
สำหรับหูฟัง K20 RGB 7.1 สีดำส้มตัวนี้นะครับ ราคาของมันอยู่ที่ 890 บาท การรับประกัน 2 ปี SoulStone Thailand นะครับ และที่ผมบอกในตอนต้นว่ามันมีโปรโมชั่นพิเศษ ขออนุญาตเปิดโปรสักครู่นะครับ โปรโมชั่นจากทาง Onikuma นะครับ ซื้อ K20 RGB Orange ก็คือตัวนี้ตัวที่ผมรีวิวอยู่ ช่องทางใดก็ได้ คอมเมนต์หลักฐานการสั่งซื้อที่ใต้โพสต์ของ Onikuma นะครับ รอประกาศผลรางวัลเริ่มตั้งแต่วันที่ 14 มีนาถึง 14 เมษายนก็คืออยู่ในช่วงที่ผมปล่อยคลิปรีวิวนี้พอดี มีทั้งหมด 2 รางวัลครับ รางวัลแรกเป็น combo set มูลค่า 449 บาทจำนวน 2 รางวัล จะได้อะไรบ้าง Onikuma Majin เฮ้ยผมก็รีวิวไปแล้วนี่ Onikuma Mitsu Gaming Mouse ตัวนี้ผมยังไม่เคย ST2 USB Hub Headset Stand อันนี้ก็เป็นขาตั้งหูฟังนะครับ แล้วก็ Onikuma Majin Gaming Mousepad ทั้งหมด 2 รางวัล 2 ชุด combo set ด้วยกันครับ และรางวัลปลอบใจมูลค่า 199 บาทจำนวน 3 รางวัล ก็คือ Onikuma Majin Gaming Mousepad คุณซื้อหูฟังตัวนี้ในราคา 890 บาท คุณสามารถลุ้นของรางวัลได้ ซึ่งช่วง 14 เมษาถึง 14 เมษาก็ตรงกับ Commart นี่ Commart จากวันที่ 31 ถึงวันที่ 3 นะครับ ถ้าเกิดใครซื้อในงาน Commart ก็น่าจะได้เหมือนกันนะครับ สมมุติราคาเนี่ยจากตัวเนี้ย890 ลดลงมาสักนิดๆหน่อยๆ แล้วเกิดคุณดันโชคดีได้ combo set อีก ผมบอกเลยว่ามันจะครบเซต Onikuma มากๆนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับ ไหนๆมันก็อยู่ในช่วงที่ผมถ่ายรีวิวพอดี ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ ลองไปหาสั่งซื้อกันได้ 890 บาทครับ รับประกัน 2 ปีนะครับ ขอบคุณ Onikuma มากนะครับ ขอบคุณ SoulStone Thailand นะครับที่ส่งหูฟังตัวนี้มาให้ผมรีวิว ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับ ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับ ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับหูฟังตัวนี้ คอมเมนต์วิจารณ์พูดถึงได้เต็มที่ครับ เจอกันใหม่ในรีวิวหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแบงค์ ComPlay สวัสดีครับ